สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีความสงสัยว่า โดนทำเสน่ห์ ทำของ หรือโดนคุณไสยน้ำมันพรายหรือเปล่า วันนี้แอดมินมีว่านที่จะใช้ดูดคุณไสยออกมาแนะนำค่ะ ว่านนั้นคือว่านปลาไหลม่วง ลักษณะต้นและใบคล้ายกับว่านนางคำ มีหัวกลมใหญ่ เนื้อในหัวมีสีม่วง ลำต้นตรงโคนจะคล้ำคล้ายกับต้นจ่าว่าน มีเส้นสีแดงรางๆที่กลางใบ รากของต้นว่านนี้สอดกันเหมือนกับปลาไหลสอด สรรพคุณเป็นว่านแก้ถูกคุณเวท คุณไสยต่างๆ หากสงสัยว่าโดนคุณไสย มีอาการบวม ชา ตามปลายมือปลายเท้า หรือบริเวณอื่นที่ถูกคุณไสยนั้น เช่น ถูกคุณผี คุณไสยน้ำมันพราย ก็ให้เอาหัวว่าน ฝนผสมน้ำฝน หรือน้ำสะอาดก็ได้ค่ะ แล้วเอาแป้งหรือว่าดินสอพองผสมเข้าไป ใช้พอกตามที่เกิดอาการบวมค่ะ ของเหล่านั้นจะออกมาอยู่ที่แป้งที่พอกจนหมดสิ้น เวลาจะใช้พอกก็ให้เสกคาถาด้วยนะคะ เป็นคาถาพระเจ้าห้าพระองค์แบบย่อ คือท่องนะโมพุทธายะ ตามกำลังวันที่เราใช้พอก คือวันอาทิตย์หกจบ วันจันทร์สิบห้าจบ วันอังคารแปดจบ วันพุธสิบเจ็ดจบ วันพฤหัสบดีสิบเก้าจบ วันศุกร์ยี่สิบเอ็ดจบ วันเสาร์สิบจบเป็นต้น การปลูกว่านนี้ให้ปลูกในดินร่วนปนทรายนะคะ โดยวางหัวว่าน กลบดินพอมิด เวลารดน้ำต้องเสกด้วยนะโมพุทธายะสามจบทุกครั้ง แต่หากใครที่ไม่มีว่านชนิดนี้ปลูกเอาไว้ แล้วสงสัยว่าถูกคุณไสยมนต์ดำ ก็สามารถท่องคาถาสะท้อนกลับคุณไสยได้นะคะ แอดมินทำเป็นคลิปแนะนำเอาไว้ให้แล้วค่ะ นอกจากว่านปลาไหลม่วงแล้ว ยังมีว่านอีกต้นหนึ่งที่มีชื่อคล้ายๆกันก็คือว่านปลาไหลเผือก ปลาไหลเผือกเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็กที่มีอายุได้นานหลายปี แต่ว่าต้นปลาไหลเผือกนี้มีรากกลมโตและก็ยาว สีขาวมีเพียงรากเดียวนะคะ ลักษณะมองดูคล้ายกับปลาไหลเผือก สำหรับต้นที่มีอายุนานหลายปีก็อาจจะมีรากยาวได้ถึงสองเมตรขึ้นไป เปลือกลำต้นจะมีสีน้ำตาล ลำต้นตั้งตรง ต้นที่โตเต็มที่มีความสูงได้ถึงสิบเมตร บริเวณกิ่งอ่อนจะมีขนสีน้ำตาลขึ้นปกคลุม ไม่ค่อยมีการแตกกิ่งก้านสาขามากนักค่ะสำหรับต้นนี้ รากปลาไหลเผือกนี้จะมีสรรพคุณทางยาสูงมาก คนในสมัยก่อนจะใช้เป็นยาบำรุงกำลัง บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต ทำให้เลือดไหลเวียนดี แก้โรคความดันโลหิตสูง แก้พิษไข้ต่างๆ และก็บรรเทาอาการปวดเมื่อย ที่สำคัญเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนะคะ และก็ใช้เป็นยาทาพอกภายนอก เพื่อแก้อาการปวดศีรษะ หรือใช้ทาปิดแผลที่ผุพอง แผลเรื้อรัง ฝี รวมถึงรักษาผื่นคันที่ผิวหนังที่เกิดจากการติดเชื้อ แก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยก็ได้ จริงๆแล้วสมุนไพรต้นปลาไหลเผือกนี้มีสรรพคุณทางยาเยอะมากค่ะ แต่ที่เด่นๆที่เป็นที่รู้จักกันดีก็คือ บำรุงสมรรถภาพทางเพศ ถือเป็นสรรพคุณที่โดดเด่นที่สุดเลยทีเดียวสำหรับรากปลาไหลเผือก เพราะว่าช่วยกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ บำรุงกำลัง เพิ่มความทนทานให้กับท่านชาย นอกจากสรรพคุณด้านเพิ่มสมรรถภาพทางเพศแล้ว ยังมีเรื่องเล่าทางภาคอีสานที่หลายฝ่ายเล่าตรงกันว่า ผู้ชายที่ไปออกรบประจำ จะนำรากปลาไหลเผือกที่ผ่านการปลุกเสกแล้วติดตัวไปด้วย เมื่อถึงเวลาจะรบก็จะนำมาเคี้ยว เพราะเชื่อว่าจะช่วยให้หนังเหนียว อยู่ยงคงกระพัน ฟันแทงไม่เข้า จึงเป็นที่มาอีกชื่อของปลาไหลเผือกก็คือ หยิกบ่อทอง ซึ่งแปลว่า หนังเหนียวไม่มีความรู้สึกใดๆนั่นเอง จบคลิปในวันนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ